อันนี้ เทิร์นอะไรมาครับ
ข้าวค่ะจะเอาไปให้ น้องที่ช่างค่ะ
เลี้ยง
พอดีเขาบอกว่ามีข้าวแล้วค่ะ
อ๋อตรงนี้มีข้าวแล้ว
ค่ะ
อ๋อนี่จะเอาไปที่ช่าง
ค่ะ
อันนี้เอามาจากไหนครับ
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านโอ้นี่ฮะ ชาวบ้านจะหุงข้าวกันนะครับ แล้วก็เลี้ยงโอ้โหขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงชาวบ้านกินข้าวกันที่ไหนครับกินข้างบนนี้เหรอฮะอ๋อครับ เราจะขึ้นไปดูอาหารที่ชาวบ้านทำเลี้ยง คณะที่มาช่วยกัน ขุดหลุมเสา โอ้นี่นะฮะอ๋อแสงอาจจะมืดสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็มองเห็นนะฮะ ครับ โอ้โหนี่ เรียงยาวไปโน่นเลยครับนี่ก็จะมีข้าวนะครับ นี่ แล้วก็กับข้าว อันนี้เป็นต้มหมูใช่ไหมครับต้มหมูกับ ฟักเหรอ แตงกวานะแล้วก็มีน้ำพริกนะครับปลากระป๋อง นะครับแล้วก็มีผัก เป็นฟัก นี่เรียงเป็นแถวมาเลยนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นครัวนะครับ ตรงนี้ผู้ปิดทองหลังพระนะครับนี่อยู่ในครัวครับ นี่ แม่ครัวนะครับอันนี้ <laughs> นี่นะครับก็ดีครับ จะมา ได้เห็นห้องครัว นะครับเตาไฟนะครับนี่ใช้ไม้ฟืนใช่ไหมครับ ใช่ครับใช้ไม้ฟืนนะครับ นี่เป็นเตาไฟนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่ ล้างจานตรงนี้นะฮะ นี่เรียกคนเรียกกินข้าวแล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะออฟเมออฟเมนี่กินข้าวใช่ไหม นี่มีคนไปเรียกออฟเมออฟเมแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วพตีนี่ขุดหินมาเป็นคนแรกเลยน่าจะเหนื่อย <laughs> ครับ ทยอยกันมาแล้วนะครับ ครับ เอาเมเอาเมครับ ก็นี่ใครมาก่อนก็กินก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าจัดไว้เป็นชุดๆนะครับ นี่ มีมาขอกินด้วยนะครับ ครับ ชาวบ้านก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ ออมเมออมเม โอ้ นี่
เราทำข้าว
<laughs> ตรงนู้นกินข้าว ตรงนี้กินอะไรครับ
กินหมากค่ะ
กินหมากนะครับ ไหนฮะ ไหนดูที่ครับ
อันนี้เป็นใบพลูค่ะ
อันนี้เป็นใบพลู
ค่ะ อันนี้เป็นปูน
ใบพลูทำไมสีแบบนี้ล่ะครับ
ข้าวต้มค่ะ
อ๋อ ต้องต้มก่อนเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องต้มใบพลูก่อนครับ
บางคนนี่จะชอบกินใบสดแล้วบางคนก็กิน ใบต้มค่ะ
มันรสชาติมันแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันค่ะ
เอ๊ะพอต้มแล้วเป็นยังไง ผมชิมหน่อยได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
เอาใบที่ต้มนะ ครับ อืม นี่เอาครึ่งเดียวพอครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมชิมใบพลูต้มนะครับ
ปกติคนบนดอยเนี่ยเป็น
อืม
ใบพลูนี่ถ้าต้มแล้วเป็นยาสมุนไพรด้วยค่ะ
ครับ
เด็กที่ไอนี่ น้ำต้มนี่จะให้เด็กดื่มหรือผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ บางคนนี่ไอแล้วหายเลยค่ะ กินน้ำต้มใบพลู
อืม น้ำต้มใบพลูนี่แก้ไอได้
ค่ะ
โอ้ นี่ครับ เพราะมันเป็นสมุนไพรเนาะ ครับ
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
อืม ใส่เกลือนิดหน่อย
ค่ะ แล้วก็อมค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่
ครับ แล้วเวลาที่เรากินกับหมากคำหนึ่ง มันมีอะไรบ้างครับ มีใบพลู
มีใบพลูแล้วก็หมากนี่ค่ะ
หมาก
อันนี้หมาก
หมากเป็นหมากแห้ง
ค่ะ หมากแห้ง
อันนี้ก็ปลูกในหมู่บ้านเองใช่ไหมฮะ เห็นปลูกเยอะเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็
ครับ
จะมีปูนค่ะ ปูนนี่จะเอา อันนี้ชาวบ้านเขาจะทำเองค่ะ
ทำเอง
ค่ะ
ทำจากอะไรครับ
ก้อนหินค่ะ เขาเอาไป
ก้อนหินไปเผาเหรอครับ
เผาค่ะ
อ๋อ
ไปเผาแล้วก็เละแล้วก็แช่น้ำค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืมครับ ครับ อืม ชาวบ้านทำเอง
ค่ะ
อืม พลู ใบปูน หมาก พลูต้ม เออ นี่แปลก เพิ่งเคยเห็น แต่รสชาติมันจะ ต่างจากไอ้ใบพลูสดนิดหน่อยจริงๆนะครับ ซึ่งที่นี่เวลาชาวบ้านกินข้าวเสร็จแล้ว ก็จะกินหมากกัน
ค่ะ
เออ ครับ
เวลา มีเพื่อนมาหาแล้วก็เขาจะวางอันนี้กินกันค่ะ
กินกัน ครับ ครับ นี่อสมก็มีพก พลูเป็นถุงเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ เป็นที่
อ่า
ถ้า จัดไม่ได้ก็เอาอันนี้
อ๋อ ใช่ เป็นไอ้เขาเรียกอะไรครับอันนี้ที่นี่
ภาษากะเหรี่ยงคือถาตี้ค่ะ ภาษาไทย
คาตี้
ค่ะ
เอ นี่ต่างคนกินเสร็จแล้วก็มาล้างจานเหรอครับ ครับ กินเสร็จแล้วก็เอามาล้างจานนะครับ อืม ครับ ไหนถ่ายเคี้ยวหมากหน่อยนะครับ <laughs> แล้วน้ำหมากก็บ้วนไหมครับหรือว่า
บ้วน
บ้วนใช่ไหมครับ อ่า
บางคนก็กินยาสูบด้วยค่ะแต่ เขาไม่กล้ากินกินแล้วเมาค่ะ
อ่า เมาฮะ โอ้โหนี่ถุงใหญ่เลย นะครับ นี่ถุงใหญ่เลย
เล็กๆไม่พอครับ เอาใหญ่ๆเลย
เออ
เล็กๆไม่พอ
ครับ อืมครับ
ถ้า
เออเออ โอ้นี่กัดเลยนะครับ
การเลยครับ
โอ้ยกัดเลยไม่ต้องมีมีด
ไม่มีครับ
<laughs> เออ
เดี๋ยวไม่ดีต้องใช้มีดครับ
เออ ครับอ๋อแต่นี่พระตีนี่กินใบพลูสด
สดครับ
เออไม่ชอบใบพลูต้ม
ครับ
เออ
กินได้หมด
กินได้หมดกินได้หมดเออครับ อืม
ใส่ยาสูบด้วยเนาะ
ใส่ยาสูบด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ยาเส้นครับ
อ๋อ เคี้ยวยาเส้นด้วย อ่าอ่าอ่า อืม โอ้กินข้าวเสร็จ เคี้ยวหมากเออสูบยาโอ้ ม่วนอะไรม่วน
บุหรี่นี่กินไม่เป็นแล้วนะ
ครับ